มันได้กลายเป็นจุดเด่นที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับอัลกอริทึมในการแสดงผลคลิปต่างๆของ TikTok เองนะครับที่ถือว่ามีความแตกต่างจากแนวคิดคอนเซปต์เดิมของโซเชียลมีเดียรูปแบบเดิมๆนะครับที่แต่ก่อนเนี่ยมันจะมองเห็นเนื้อหาที่โพสต์ต่างๆ เนื้อหาต่างๆที่มาจากเพื่อนของเรา แต่ TikTok คิดต่างนะครับแล้วอัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมายกตัวอย่าง Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงอัลกอริทึมที่มีความน่าสนใจมากๆของ TikTok เองนะครับเรียกได้ว่า TikTok เนี่ยมีความแตกต่างฉีกกฎของโซเชียลมีเดียแบบเดิมๆที่มีมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นMySpace เองหรือว่า Facebook Instagram Snapchat หรือโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะให้เราเห็นเนื้อหาที่เป็นเพื่อนของเราหรือว่าสิ่งที่เรามีความสนใจนะครับแต่ว่า TikTok เนี่ยได้สร้างกฎเกณฑ์ใหม่นะครับในการสร้างแชร์และการค้นพบเนื้อหาที่มันมาจากอัลกอริทึมของ TikTok โดยเฉพาะนะครับซึ่งฟีดของ TikTok เองนะครับที่มีชื่อว่า For You Page เนี่ยได้เปลี่ยนเกมสำหรับเครือข่ายโซเชียลที่ขับเคลื่อนโดยเฉพาะเนื้อหาด้านความบันเทิงให้กลายมาเป็นแพลตฟอร์มระดับแนวหน้านะครับในขณะที่เครือข่ายโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่เนี่ยพัฒนาขึ้นจากนิสัยและพฤติกรรมของเรานะครับเมื่อย้อนกลับไปในยุคแรกๆของโซเชียลมีเดียก่อนการเติบโตอย่างรวดเร็วของแอปอย่าง TikTok เนี่ยตัวอย่างใน Instagram เองนะครับประสบการณ์โซเชียลมีเดียของเราเนี่ยหรือเนื้อหา คอนเทนต์ต่างๆที่ปรากฏมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่มีความสัมพันธ์เช่นเป็นเพื่อนหรือว่าเราไปกด follow ไว้นะครับซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยมันมีมาอย่างยาวนานนะครับทั้งใน Facebook MySpace หรือเครือข่ายโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับที่เกิดขึ้นมาและมันก็ได้ผลมากๆนะครับเพราะว่าพฤติกรรมของมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ต้องสนใจสิ่งที่ใกล้ชิดกับเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ TikTok ทำเองเนี่ยมันแหกกฎทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยความสัมพันธ์ของมนุษย์เราเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ2ทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมชั้นญาติสนิทพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ ซึ่งรูปแบบ2ทิศทางเนี่ยทั้ง2ฝ่ายเนี่ยจะยอมรับในความสัมพันธ์นั้นๆนะครับแล้วก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือการรู้จักแบบสุ่มนั่นเองนะครับเช่นเราได้ไปพบใครบางคนในขณะที่เดินทางไปต่างประเทศคุยพูดคอถูกใจกันแล้วก็รู้จักกันนะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์รูปแบบนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่มีความเกี่ยวข้องหรือน่าสนใจกับเราอีกต่อไปนั่นเองนะครับและนั่นก็คือคีย์หลักคอนเซปต์หลักนะครับของโซเชียลมีเดียในยุคก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram Twitter LinkedIn Facebook นะครับก็คือเราสามารถติดตามแบบทางเดียวมันสามารถทำให้เราเนี่ยกระชับแวดวงครอบครัวและเพื่อนๆให้แน่นแฟ้นขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนที่เราเนี่ยอยากเห็นโพสต์ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการขยายเนื้อหานะครับในฟีดของเราให้กว้างกว่าการที่เราแค่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับซึ่งนั่นก็คือการเกิดขึ้นของเพจต่างๆนะครับแบรนด์ที่เราสนใจติดตามหรือครีเอเตอร์ต่างๆนะครับอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่เราสนใจในตัวตนของพวกเขาแต่มันทำให้เกิดปัญหาใหญ่ของสังคมมากๆนะครับกลายเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของการต้องมาเปรียบเทียบชีวิตนะครับของคนที่เราติดตามหรือเพื่อนของเรานะครับมันทำให้เกิดความรู้สึกเชิงลบและรู้สึกกดดันนะครับนำไปสู่ภาวะอารมณ์ที่อาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปได้เลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยใช้วิธีการในการเลิกติดตามเลิกปิดแอปโดยสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เลิกใช้ไปเลยแล้วก็หันไปเสพคอนเทนต์อื่นๆทางวิดีโอเช่น Netflix หรือ YouTube เป็นความบันเทิงแทน นั่นเองนะครับมันทำให้เกิดที่ว่างบางอย่างนะครับที่ทำให้แพลตฟอร์มอย่าง TikTok เนี่ยมองเห็นโอกาสครั้งใหญ่มากๆนะครับเพราะว่ามันจะมีแพลตฟอร์มใดไหมนะครับที่สามารถปรับแต่งฟีดของเราให้เหมาะกับเราโดยที่เราแทบจะไม่ต้องไป Follow หรือว่าไปไลค์สิ่งนั้นเลยนะครับซึ่งนั่นเองนะครับ TikTok ก็เข้ามาสร้างฟีดข่าวที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่มีความ connect กับเราเลยด้วยซ้ำนะครับในบางอย่างที่มันแสดงออกมา TikTok ได้ปรับปรุงประสบการณ์ฟีดรูปแบบใหม่ที่ทำให้เราสามารถค้นพบและดูความบันเทิงได้ตามความสนใจของเราจริงๆนะครับนั่นก็คือฟีดที่มาของ For You Page ของ TikTok นั่นเองซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อแบ่งปันเนื้อหากับผู้ใช้โดยพิจารณาจากสิ่งที่อัลกอริทึม TikTok ได้เรียนรู้ว่ามีความเกี่ยวข้องมากที่สุดและเป็นที่สนใจสูงที่สุดสำหรับพวกเรานั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าหลายๆคนนะครับเมื่อเปิดแอปไปไม่กี่นาทีเนี่ย For You Page ของ TikTok เองเนี่ยจะถูกปรับให้เหมาะกับความสนใจความเชื่อความอยากรู้และความหลงใหลของเรานะครับซึ่งมาในรูปแบบวิดีโอสั้นทำให้สร้างความบันเทิงได้อย่างเงียบๆแล้วก็ทำให้เราเนี่ยแทบจะเสพติดกับมันนะครับซึ่งมันมีความน่าสนใจนะครับว่าทำไมหลายๆคนถึงเสพติดอัลกอริทึมของ TikTok นะครับเพราะว่ามันถูกปรับให้เหมาะกับเราโดยเฉพาะเพราะ TikTok เองเนี่ยคิดต่างนะครับ TikTok เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้นพบและอัลกอริทึมทำงานเหมือนเป็นตัวจับคู่ที่มีความรวดเร็วมากๆนะครับค้นหาสิ่งต่างๆให้เราโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ตระหนักว่าเราต้องการเห็นมันต้องไล่ไปถึงตั้งแต่การออกแบบอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียเลยนะครับเพราะว่าตัวอย่างแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Facebook และ Instagram เนี่ยอาศัยสิ่งที่เรียกว่า Social Graph นั่นเองนะครับพวกเขาตั้งใจที่จะเชื่อมต่อเราในเครือข่ายของทุกคนที่เราเนี่ยอาจมีความเกี่ยวข้องแล้วก็ใช้ข้อมูลเชิงลึกนี้นะครับเพื่อทำการโฆษณาแสดงโฆษณาต่างๆที่เราสนใจนั่นเองนะครับ สำหรับ key สำคัญในการสร้างความแตกต่างที่สำคัญของ TikTok ก็คืออัลกอริทึมของพวกเขาเนี่ยคิดต่างจาก Facebook กับ Instagram เลยนะครับ เพราะว่าพวกเขาสร้างขึ้นจาก Interest Graph นะครับ มันทำงานโดยใช้ความสนใจและเนื้อหาของเราที่เราตอบโต้ด้วยนำสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบ และเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ใช้อื่นๆ ที่มีความสนใจเหมือนกัน ซึ่ง TikTok เองเนี่ยก็จะเก็บ รูปแบบของ pattern ของ Social Graph ไว้ในอีกฟีดหนึ่งนะครับ แต่ For You Page เนี่ยเป็นสิ่งที่กระตุ้นการค้นพบของผู้ใช้ เราแทบจะสามารถดูวิดีโอ 2-3 รายการโดยไม่ต้องมีผู้ติดตามสักคนเลยก็ได้นะครับอัลกอริทึม TikTok สามารถดูแลและจัดการสิ่งที่เราชอบได้อย่างรวดเร็วมากๆ โดย TikTok เนี่ยใช้เทคโนโลยีอย่าง AI พัฒนาไปตามความสนใจที่เปลี่ยนแปลงของเราในแบบเรียลไทม์นะครับ ซึ่งอัลกอริทึมเนี่ยจะค้นพบสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเราในขณะที่เราเลื่อนดูวิดีโอแบบสั้นเนี่ยจะช่วยทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่สามารถทำการ process ได้เร็วกว่านั่นเอง ซึ่งหลายคนเนี่ยใช้ TikTok เป็นแพลตฟอร์มในการค้นหาความสนใจต่างๆ หรือเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มันเป็นรูปแบบที่คล้ายคลึงกันของระบบ recommendation ในการช้อปปิ้งบน Amazon นะครับ โดยพิจารณาจากสิ่งที่คนอื่นมีรสนิยมคล้ายๆกันซื้อของผลิตภัณฑ์ใน Amazon นั่นเองนะครับ เพราะว่า Amazon เองเนี่ยก็ไม่ได้สร้างขึ้นบน Social Graph แบบเครือข่ายโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook หรือ Instagram นะครับ ดังนั้นพวกเขาจึงใช้พฤติกรรมในอดีตของเราและจับคู่เราเนี่ยกับผู้ที่มีพฤติกรรมการซื้อที่คล้ายคลึงกันนั่นเอง ความแตกต่างของ TikTok เนี่ยก็คือมีความเป็นส่วนตัวสูง แล้วก็มีความแม่นยำมากๆนะครับ เป็นความแม่นยำที่สูงมากๆ มีความสามารถเฉพาะเจาะจงสำหรับความสนใจส่วนตัวและในอาชีพของเรานะครับ ถ้าใครลองไปทดลองเนี่ยฟีดของแต่ละคนในมือถือ แต่ละเครื่องเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมากๆนะครับ ไม่เชื่อก็สามารถไปลองดูได้นะครับ ลองเอามือถือของเพื่อนแล้วก็ไปดูฟีดใน TikTok เนี่ย โอ้โห มันแตกต่างกันมากๆนะครับ ซึ่งจุดนี้เองทำให้ TikTok เนี่ยอาจจะรู้จักเราดีกว่าที่เรารู้จักตัวเองด้วยซ้ำส่วนสำคัญของอัลกอริทึมของ TikTok ก็คือการเน้นที่เนื้อหาวิดีโอแบบสั้นส่วนบุคคลนะครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานที่วิธีที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยมีส่วนร่วมและการค้นหาการค้นพบทางด้านออนไลน์ด้วยวิดีโอแบบสั้นนะครับ เพราะระบบเนี่ยจะรับข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของเราได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยข้อมูลจำนวนมากในระยะเวลาอันสั้น พวกเขาเนี่ยทำให้มันสนุกและง่ายสำหรับผู้ใช้ในการทำงานและการเสพคอนเทนต์จากแพลตฟอร์มของพวกเขาเนี่ยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมีความรู้สึกสนุกสนานไปด้วยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญการใช้วิดีโอแบบสั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้เหล่า content creator และตัวแพลตฟอร์มเองนะครับสำหรับผู้ใช้เนี่ยเราสามารถบริโภคเนื้อหาที่เป็นส่วนตัวในปริมาณมาก โดยใช้ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับครีเอเตอร์เองเนี่ย ก็สามารถทำให้เนื้อหาของพวกเขาเนี่ยค้นพบได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการแปลงเนื้อหาที่ยาวกว่ามาแปลงเป็นชิ้นขนาดพอดีคำสามารถเสพได้แบบง่ายๆนะครับ และวิดีโอแบบสั้นเนี่ยจะทำให้แพลตฟอร์มเองเนี่ยได้รับข้อมูลที่ต้องการได้เร็วยิ่งขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถปรับเปลี่ยนประสบการณ์ในแอป และอัลกอริทึมให้เป็นส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ข่าวที่ออกมา Facebook เอง Instagram เองนะครับที่พยายามปรับตัวเลียนแบบ TikTok นะครับเพราะว่าความนิยมและความสำเร็จของ For You Page นั่นเองนะครับได้ผลักดันให้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่อื่นๆเนี่ยสร้างผลิตภัณฑ์วิดีโอสั้นของตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Short Instagram Reel Snapchat Spotlight เป็นต้นนะครับและเริ่มเปลี่ยนโฟกัสไปที่การจัดลำดับความสำคัญของ Interest Graph มากกว่า Social Graph ซึ่งนั่นเองนะครับที่ทำให้เหล่าครีเอเตอร์ที่ทำคอนเทนต์ได้ถูกใจแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยสามารถสร้าง follower ได้อย่างมากมาย TikTok เองก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง และแพลตฟอร์มอื่นๆก็ทำตามนะครับแต่ดูเหมือนว่าพยายามทำตามยังไงเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเลียนแบบต้นฉบับอย่าง TikTok ได้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของอัลกอริทึมของ TikTok ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ